I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen.
ถึงเวลาต้องย้ายห้องแล้วค่ะ หลังจากที่เรา ทิ้งเวลามาเนิ่นนานนะคะเดือนกว่าๆตอนนี้ห้องเราก็ ทำการโอนเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันที่เราจะย้ายของนะคะมาที่มาฝากคุณอาร์มเขาไว้นะคะ นี่ ไปที่ห้องใหม่ของเรา ซึ่งวันนี้เราจะไม่โดนอาร์มด่าแล้วเพราะว่า อาร์มด่าว่าทำไมเธอไม่จ้าง คนขนของขนทำไมให้มาหลายรอบ วันนี้เรามีจ้างมาแต่ไม่ใช่ลูกค้าได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูของที่เราต้องขนกลับไปนะคะนี่ของที่มาฝากเขาไว้เยอะเหมือนกัน นะคะเยอะจริงๆอย่างที่เขาบอกค่ะว่าที่เราบอกว่าฝากไปนิดเดียวแต่ว่าคนมาเยอะเชีย ไปดูค่ะว่าวันนี้จะ move ไปไหน จะให้ฉัน move ไปนะไปขนของเพราะว่าคืนนี้เราบินไปเกาหลีวายตายแล้วปวดหัวมากวันนี้สุดๆ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแล้วนะครับอ่ะซึ่งทั้งหมดทั้งห้องเนี้ย นนท์น่ะ จะต้อง แต่งห้องใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าที่เราเข้าอยู่เลยเพราะว่าเกรงใจบ้านแฟนที่แบบว่าอ่ะไปอยู่กับเขาอะไรนู่นนี่นั่นเป็นเดือนนะเนาะก็เลยอ่ะ เอาของเข้ามาอยู่ก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นที่เราต้องเข้ามาก่อนก็คือว่า เรายังตกลงกับหัวตัวเองไม่ได้ว่า ห้องที่เราจะอยู่จะเป็นรูปแบบไหนซึ่ง interior ห้องอ่ะจะต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่าอ่ะโอเคจะนนจะแต่งแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ยังไม่ว่างที่จะดีไซน์ห้องให้ก็โอเคถือว่าอ่ะไปเอ่อเสพ inspiration จากเกาหลีมานู่นนี่นั่นก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาลองแต่งห้องดูเพราะเบื้องต้นอ่ะเราคงแบบเป็นห้อง clean ๆขาวๆเรียบๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพา room tour ห้องแบบ อี พี ศูนย์ห้องใหม่ อี พี ศูนย์ก่อนเพราะว่า ไม่รู้หน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะอันนี้รื้อเสื้อผ้าออกมาเดี๋ยวมีโซฟาโซฟาน่าจะอันเดิมเก็บไว้เดี๋ยวปรึกษา interior ห้องก่อนว่าเข้ากันหรือเปล่าทีวีแถมมาแต่คิดว่าจะขายเพราะจะเอาเป็นแบบตั้ง แบบซัมซุงแบบไอฟิล์มอะ น่าจะเป็นอันนั้นนะคิดว่านะคะเปิดมาเข้ามาจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะซึ่งอันเนี้ยห้องเนี้ยพี่อาร์มบอกว่าปัญหาเยอะมากตั้งแต่ข้างบนตรงนี้ยาลงยาแนวให้เขาแก้อะไรอย่างเงี้ยครับพวกห้องน้ำอาจจะเป็นพวกเรื่องยาแนวทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ว่ามันแบบเก็บไม่เรียบร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อาร์มก็คือเพื่อนพี่ป๊อปลูกี้บีบีนั่นแหละที่ไม่ใช่อาร์มวีรยุทธ์อาร์มอีกอาร์มหนึ่งนะครับก็มาตรวจห้องให้เรา อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เติมโซฟาอย่างงี้ใช่ไหมครับห้องเราก็จะมีวิวอย่างนี้ วิวอย่างนี้ให้นั่งเสร็จเนี่ยก็ติดคลองอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ๊ะตกหลุมรักไม่ไหวคุณชิใหม่เป็นคนผลักฉันก็เลยซื้อห้องมุมนี้เข้ามาโซนนี้ ห้องรับแขกก็เป็นห้องห้องเสื้อผ้าห้อง bedroom นะคะ ของต่างๆก็ยังไม่ได้เก็บ นะคะ มาเป็น bedroom มุมนี้ก็น่ารักเห็นไหมก็จะเป็นอ่ะ ชั้นตู้เสื้อผ้าต่างๆนะเก็บของไม่ได้เก็บเลยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นวิวอีกตายแล้วห้องนี้วิวเยอะจัง วิวแม่น้ำลำคลองนะคะซึ่งเราก็ซื้อวิวนะคะเป็นห้องมุมได้วิวสองอันอันนี้ก็จะเป็น Double Access นะคะเข้าห้องน้ำได้สองประตูเวลาเพื่อนมาก็ไม่ต้องทะลุเข้าห้องนอนเราก็คือเข้าห้องน้ำได้เลยนะจ๊ะระบงระเบียงว่าไปอ่ะ
Let's just take a ride along the bay. We don't need to work, we can sit around and play. I've been waiting for so long to get away. Baby, don't hold back, all you've gotta do is say.
ต้อนรับเข้าสู่ ARNON Room Tour นะครับเดี๋ยว วันนี้เรานัดพี่ interior ไว้ชื่อพี่แมนนะครับมาดูห้องมาอ่ะคุยว่าอ่ะแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะทำบีฟไปให้พี่เขา ดูละว่าเออประเมินประเมินคร่าวๆว่ามันจะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง reference ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เอามาจากหลายๆที่เอามาจากแบบอ่ะ Pinterest เอามาจากเว็บที่แบบรับออกแบบบ้านคอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ เอามา mix ให้เป็นตัวเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่เราคิดไว้อะห้องที่เราคิดไว้คือเราอยากได้ขาวแต่คงไม่ได้แบบโอ้ขาวแบบ ไม่มีอะไรตัดเลยก็คงมีแบบขาวน้ำตาล หลักๆเลยเป็นน้ำตาลอ่อนกับน้ำตาลโอ๊กไม้โอ๊กอะไรเงี้ยซึ่ง เท่าที่ดูแล้วอะมันน่าจะแบบว่า ไปในหลายๆแบบหลายๆทรงเหมือนกันซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้เก่งแบบเรื่องแบบดีไซน์หรือเราไม่ได้มีหัวทางด้านศิลปะเยอะอะไรเงี้ยครับก็คงต้องใช้พี่ interior นี่แหละชื่อพี่แมนซึ่งตอนเนี้ยเราย้ายมาอยู่คอนโดอะประมาณ สองสาม เดือนได้ละห้องเราอะแปลนมันจะเป็นประมาณสามสิบสามตารางเมตรถ้าถ้าถ้าในแบบตัวเลขไม่ได้เป๊ะเป๊ะกลมๆอ่ะมันจะมีจุดเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่แปลนของห้องเราคือสามสิบสามตารางเมตรซึ่งเปิดเข้ามาห้องเรามันจะเป็น เอ่อ kitchen โซน kitchen แล้วก็มีตู้รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับ mood คร่าวๆของเรานะก็คือจะเป็นแบบอ่ะเกาหลีเกาใจเกาใดเกาเอออะไรอย่างเงี้ยครับเน้นโทนแบบสีขาวเพราะส่วนตัวชอบสีขาวอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่า เวลาห้องโดยรวมอ่ะมันมีสีขาวอ่ะ แล้วเราจะวางของตกแต่งหรืออะไรเงี้ยมันจะเติมสีเข้ามาให้กับห้องเราเองเหมือนเราลงรองพื้นเป็นสีแบบอ่ะผิวอะไรเงี้ยเราก็ห้องเราเป็นสีผิวอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจะเห็นว่าเป็นขาวใช่ปะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเป็นพวกบัวอะไรเงี้ยเราชอบแบบงานบัวงานคิ้วบัวอะไรเงี้ยลองดูว่าแบบมันจะเป็นยังไงพี่แมนจะว่ายังไงอะไรเงี้ยครับพื้นห้องตอนเนี้ย เดี๋ยวเราให้ดูมันจะเป็นแบบแปะรูปให้ดูพื้นห้องมันจะเป็นแบบสีเทาๆอะไรเงี้ยซึ่ง คิดว่าน่าจะเปลี่ยนถ้า budget ไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยครับ อาจจะเป็นแบบสีไม้โอ๊คเข้มๆอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อ่อนๆไปเลยเดี๋ยวลองปรึกษากับ interior ส่วนพวกตู้รองเท้าอะไรเงี้ยครัวอาจจะเปลี่ยนเป็นโทนสีขาว backspace ทั้งหมดอาจจะเป็นโทนสีขาวหรือเป็นกระจกอะไรเงี้ยห้องนอนน่าจะเป็นห้องที่เปลี่ยนน้อยที่สุดละห้องรับแขกอะไรเงี้ยน่าจะทำเยอะสำหรับส่วนตัวเรานะอ่ะเดี๋ยวเราพาเดิน ทัวร์ดีกว่าว่าอยู่มาประมาณสองเดือนกว่าแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะจ๊ะ กับ ARNON Room Tour ค่ะ ตึ้ง อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวที่เราบอกนะครับก็คือ อ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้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 ยน่าจะเปลี่ยน เป็นเป็นตู้รองเท้า ก็น่าจะเปลี่ยน ตัวเขาเรียกอะไรหน้าบานอะไรเงี้ยสีอะเรียกไม่ถูกอะสีอะให้เป็นแบบสีขาว อันนี้เดี๋ยวดูว่าทำยังไงได้บ้างอันนี้เป็นตู้เย็นใหม่จริงนะคะยังไม่ได้แกะเลยนะปัญหาของตู้เย็นของเราคือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเกินกันอยู่เห็นปะ มันเลยแบบ เอ๊ะมันจะมีตู้เย็นที่แบบว่าพอดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันแบบเข้าใจว่าเธอให้มันแบบพอดีกันอะไรเงี้ย แล้วก็ตู้เย็นอันเนี้ยเราได้มาจากคอนโดเราเลยอาใช้ก่อนยังไม่ได้ขายต่อให้ใครอะไรเงี้ย และอันเนี้ย งงปะมันไม่ควรอยู่ตรงเนี้ย เรารู้สึกว่ามันควรอยู่มันควรแบบ มีชั้นหรือมีอะไรวางตรงนี้ไหมแต่มันก็แบบเกะกะวะอะไรอย่างเงี้ยก็สลัดตะอยู่นะให้พี่ interior ช่วยดูอ่ะอันนี้เป็นห้อง นั่งเล่นของเรานะคะ living room โต๊ะทำงานตรงนั้น ซึ่งโต๊ะทำงานน่าจะเปลี่ยนให้เป็นแบบแนวยาวแบบนั่งแบบนั่งหลังโซฟาเงี้ยโซฟาก็อาจจะเปลี่ยนเพราะดูแล้วมันไม่น่าจะเข้ากับพื้นอะไรเงี้ยครับโต๊ะเดี๋ยวมีน้องเอาไปเพราะเดี๋ยวเราให้น้องที่ออฟฟิศอันเนี้ย back ทั้งหมดนะเราจะเปลี่ยนเป็นคิ้วบัวเพราะเรารู้สึกว่าชอบงานแบบอ่าเรียบแต่หรูอะไรเงี้ยดู luxu หน่อยๆอะไรเงี้ยครับ โต๊ะทำงานเนี่ยที่บอกเปลี่ยนเนาะ ผ้าม่าน อันเนี้ยผ้าม่านได้มาจากคอนโดแต่ว่าไอ้สีขาวโอเคสำหรับเรานะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนไม่สีน้ำตาลอ่อนก็สีขาวไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับที่เราชอบมากคืออันเนี้ย เป็นกระปุกมิกกี้เมาส์เราชอบมิกกี้เมาส์ใช่ปะเป็นกระปุกออมสินมิกกี้เมาส์ซึ่งได้มาจากเว็บไอจีนี้ตึงตึง แล้วก็ทีวีเป็นของซัมซุงนะคะ อันนี้เป็นพัดลมของไดสัน แล้วก็เนี่ยปัญหาของเราคืออันหนึ่งคือเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยปลั๊กไฟเงี้ยเราหาวิธีเก็บที่มันแบบเนียนๆอยู่ ไม่รู้จะเก็บยังไงเหมือนกัน ตู้เนี่ยตู้ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยน่าจะทุบออกเพราะอยากชอบแบบโล่งๆเรียบๆแต่ว่าทำไม อยากมีที่เก็บของซึ่งเดี๋ยวลองดูว่าที่เก็บของมันจะเป็นตู้ลอยหรือว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เราชอบนะครับ อันนี้เป็นโซนห้องนอนละ ห้องนอนเนี่ยน่าจะเปลี่ยนน้อยที่สุดละ มั้งนะเพราะคงเอิมก็อยู่ได้ก็โอเคก็ชอบอะไรเงี้ยไม่ได้แบบใดๆมากมายเดี๋ยวมันงบมันบาน ผ้าม่านเดี๋ยวเปลี่ยนเหมือนเดิม อันนี้ตู้อันนี้ก็น่าจะไม่เปลี่ยนนะเออมันอยู่ในห้องนอนไม่ได้ซีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ห้องเราก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวรอพี่ interior มาคุยกันเนาะว่าจะเป็นยังไง พี่แมนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่ได้ record เพราะเรารู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราบีบกันก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในห้องนี้
อ่ะ อ่ะ
อ่ะเท่าที่ดูเป็นยังไงบ้างเหนื่อยใจไหม
<laughs> ไม่เหนื่อยใจ ไม่ค่อยเหนื่อยใจเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ได้อยู่ทำได้อยู่
อ่ะสิ่งที่นนท์บีบไปมีอะไรบ้างเหรอพี่แมนให้คนดูฟังเร็ว
อ่ะสิ่งที่นนท์จะเริ่มทำใช่ไหมนนท์อยากเปลี่ยนผนังใหม่ใช่ไหม
ครับ อืม
เปลี่ยนสีนนท์ไม่ได้เลือกสีนี้เป็นสีขาวเนาะ
ไม่
นนท์เลือกสีนี้เป็นสีอะไร
อันนี้ <laughs> ครีม
สีครีม ซึ่งความเป็นจริง
อ่ะอันนี้ขาวเหรออันนี้อะไรพี่แมนเรียกว่าตามตามสไตล์ interior เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
off-white
ก็ขาว
สีขาวแต่ไม่ขาวจั๊วะ
เออใช่เพราะถ้าขาวจัวมันไม่ได้ปั๊มห้องมันจะแบบร้อนมันมันหัว
เออ ขาวจั๊วะห้องจะเป็นคลินิก
เออ
ห้องจะเหมือนเซเว่น ห้องจะเหมือนแบบ โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย get ไหมแต่อันเนี้ยอันเนี้ยสำหรับพี่อะ
คือเราอ่ะ จะเปลี่ยนผ้าม่านเป็นสีขาว แล้วพี่แมนบอกว่านอนห้องมันจะเป็นคลินิกนะ
<laughs> ห้องจะเป็นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เออ
เหมือนแบบโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆสีสีนะพี่ถ้าสำหรับสำหรับพี่เนี่ย
อืม
มันคือขาวแล้วล่ะ
อืม
เออมันคือ shade off-white แต่ถ้านนท์อยากได้ขาวอันเนี้ยมันมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องเอามาดูว่านนท์ ชอบขาวแบบเฉดไหน
อืมฮึ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดโมลดิ้งใช่ไหมติดคิ้วบัว
ใช่ครับ
อ่าผนังพื้นแต่ไม่เอาฝ้าเนาะ คิ้วบัวฝ้าไม่เอา
อีกขอเออคิดว่าไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม มีผนังแล้วก็นนท์จะเปลี่ยนนี่ใช่ไหม
อือหือ
ครัว
ใช
เปลี่ยน finishing ตัวพวกหน้าบานตู้
่
built-in
ใช่ครับเพราะรู้สึกว่า อยากได้ขาว
อีกแล้วเหรอ่ะ
เป็นคนเป็นคนผิวเข้มที่รู้สึกว่าชอบสีขาว
อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่จะหาเล็บพวกคลินิกหรือว่าห้องตรวจหรือว่าโรงพยาบาลอะไรที่แบบ
เก็บเวอร์เกินพี่แม่
ที่แบบ จริงๆมันมีนะบ้านที่มันแบบออไว้อ่ะ
อืม
อืมแต่มันจะไม่ได้รู้สึกแบบ homey เท่าที่ควรไงเออในเมื่อมันเป็นห้องที่เรานอนห้องที่เราอยู่
อ่ะลองดูแต่มันก็คงไม่ขาวจั่วป่ะมันก็คงแบบ
เออ แต่มัน
ครีมครีม
โดยพอชั่นแล้วมันไม่ได้เยอะมันเปลี่ยนได้
อืม
พื้นมีพื้นพื้นจะเปลี่ยนเป็นพื้น
พื้น
herringbone พื้นลายก้างปลา
อือหือ
อันนี้มีแค่สี เดี๋ยวพี่ลองดูว่าไซส์ที่มันเหมาะ space ของเรามันต้องเป็นไซส์เล็กๆหน่อยอ่ะ
ได้ครับ
อืมประมาณนั้น
อันนั้นทุบ
ทุบหรือว่าออก built-in ใช่ไหม
ใช่เขาต้องเรียกว่าอะไรครับเอาออกโอเค
เออ เอาออก โอเคเอาออกได้
แล้วมันก็ต้องทาสีใหม่เพราะตรงนั้นมันจะโบ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราต้องทำพวก molding ติดบนผนังแล้วนี่ทำคิ้วติดบนผนังแล้วก็ทำ
อือหือ อ๋อนี่พี่แม่ลืมเล่ามันเป็นอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ที่นนท์บอกว่าห้องมันร้อนแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเออมันอย่างเงี้ย
สีมันร่อน
เออมันจะมีอะไรแก้ไขมันได้ปะ
จริงๆ <coughs> มันคือเรื่องปกติอะผนังที่เจอความร้อนความเย็นบ่อยๆมันจะ
อืม
สีมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลง primer ใหม่ ทาสีใหม่
ว้าวลง primer ที่หน้า
เหมือนกัน
<laughs> ทำไมถึงเรียกว่า primer อ่ะ
มันเป็นสีรองพื้นสีรองพื้นแบบก่อนทาสีจริงอะไรพวกเนี้ย
อ่า
พอช่วยจะช่วยช่วยลดปัญหาอะไรพวกนี้ได้บ้างไม่ได้แบบหมดนะ
อือหือ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวพม่านเปลี่ยนอันนี้เขาเรียกอะไรนะติดฟิล์มมั้งดูก่อน
ถ้าถ้าอยากกันความร้อนนะให้มันดีขึ้นก็มันมีหลายวิธีแหละที่ช่วยอ่ะหนึ่งเปลี่ยนม่าน black out ให้มันแบบ กันแสงกันความร้อนได้ดีขึ้นกับสองคือติดฟิล์มเพิ่มบนกระจกมันก็จะช่วยสะท้อนความร้อน
อือหือ อือหือ
เริ่มจากเดี๋ยวรับ brief ไปก่อนใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวพี่ไปอัปเดต budget แล้วกันว่า ว่านนท์
ว่ารับไหวหรือเปล่า
ว่านนท์จะสุดที่ตรงไหนเออนนท์จะสุดที่ตรงไหนถ้านนท์อยากสุดก็ไปให้
เออ
max ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวหลังจากรีวิวราคาก็เดี๋ยวทำ ทรี ดี ส่งไป
อ่าฮะ
แล้วก็มารีวิวกันว่า ตรงนั้นตรงนี้ที่เปลี่ยนที่ปรับเนี่ย
อือหือ
พอใจหรือยังถ้าพอใจแล้วก็ค่อยเริ่มงานก่อสร้าง
อ่าฮะ
เอองานไปเลย
ประตูห้องน้ำเราจะเป็นเซ็กซี่ไหมเอ๊ะหรือไม่เซ็กซี่นะ
ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นกระจกลูกฟูกที่เป็น corrugate glass มันจะแบบเซ็กซี่เกินไปปะสำหรับแบบ visitor ที่มาแบบเพื่อนมาเข้าไปเข้าห้องน้ำ
คือเพื่อนผู้ชายไม่ได้ติดอยู่แล้วแต่เพื่อนผู้หญิงอะติด
เออ เพื่อนจะไม่กล้านั่งฉี่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ get feel ปะเออแต่ถ้าเราอยู่เองอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยติดไปเถอะมันไม่มีใครดูแล้วเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไปต้องถามเพื่อนนะเพื่อนไหวไหม
เออ เออ อืมอืม
ถ้าเพื่อนใจไหวก็ติดไปเลย
<laughs> เหนื่อยไหมฮะทำห้อง
ไม่เป็นไรแค่นี้ดูได้
เพราะว่าเขาทำโปรเจกต์ใหญ่มาเยอะ
ยังโอเคอยู่
ถามถามนัดว่ามึงพี่แมนจะรับเหรอวะ
จริงเหรอ เออ
พ่ออีอีนัทมาส่ง โปรไฟล์ให้แบบโหใหญ่โตมึงกูทำไม่เยอะนะ
อ่า ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น
ถ้าบริษัทชื่อว่าอะไรนะครับพี่แมน
ชื่อ Approx ครับ
ที่มี X สองตัว
เออเออ
เออ
มันสะกดลงท้ายด้วย X สองตัว Approx
อ่าฮะ ทำอะไรมาบ้างไหนรับโปรไฟล์ให้หนูฟังสิ
ตั้งแต่จบมาก็คืออยู่ design firm นั้นมาประมาณ
อือหือ
เข้าปีที่แปดแล้วก็ออกมาทำเอง ตั้งแต่อยู่ออฟฟิศเดิมอ่ะคือทำงานพวก commercial retail
เออ
corporate อะไรเงี้ยพวกทำออฟฟิศอะไรเงี้ยทำ shop ตามห้างอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เริ่มมาจากตรงนั้น แล้วก็มีจับงาน บ้านบ้างจับงานแบบโรงพยาบาลคลินิกบ้างอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่จะ expert ทางด้านออฟฟิศ
อืมอืม
commercial retail อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่ทำมาทุกอย่างก็จะเป็นในแนวนี้แหละ
อืม อืม
ทำออฟฟิศให้ที่ต่างๆทั้งหมดอืมประมาณนั้น
อืม โอเคค่ะอาติดต่อไปได้นะคะ
<laughs>
ห้ามได้เลยนะคะเพราะว่าแฟนห่วงมากเดี๋ยว next เดี๋ยวเราจะมี ทรี ดี มาให้คุณผู้ชมดู
ใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะว่ากันลูกค้าเข้าได้นะคะเฟอร์นิเจอร์ท่านไหนเข้าได้นะคะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเดี๋ยวต้องให้พี่แมนแปะรูปมาให้ดูเดี๋ยวเราไปหาซื้อนะคะ
เผื่อแบบลูกค้าคนไหนแบบสนใจจะเข้า
อืมทำได้หมดเลยเธออันไหนที่มันลดต้นทุนน่ะ <laughs> พี่แมน
พื้นเอ่ยพื้นเอ่ยผนังเอ่ย
พื้นเอ ยผนังเอ่ย
มาให้หมด
มาให้หมดเฟอร์นิเจอร์อีเกียชอบมากนะคะใครมี contact อีเกียหรือบริบริษัทอื่นๆนะคะลองดูทักมาค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ